ถามเข้ามาจัง กดเงินสดได้ไหม เดือนตุลา บอกได้เลยครับ มี สาม รายการกดเงินสดได้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ในเดือนตุลา สองห้าหกสาม นะครับผม ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย ก็จะมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ก่อนอื่นข่าว สามทีวี ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผม ก็ขอสวัสดีเป็นทางการแล้วกันเนาะ ไม่กราบเนาะ ถ้ากราบนี่คงเป็นพระละนะครับผม ก็สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่ถามเข้ามานะครับว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยอยากให้มันกดเงินสดได้นะครับ ไม่อยากรูดซื้อสินค้าเลยนะครับผม มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าบางรายการน่ะเขาให้มาต้องรูดซื้อสินค้าเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเขาอยากให้มีการหมุนเวียนในเศรษฐกิจของเขานะครับผม ก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่ก็ยังมีบางรายการที่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผม ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็เดือนนี้รู้สึกว่าน่าจะกดได้นะ อ่า ไม่ต่ำกว่า ห้าร้อยนะ ถ้ารวมกันนะ ไม่เกินนี้แน่นอนนะครับ ไม่เกิน ห้าร้อยสามสิบ บาทนะครับผม ถ้าผมคำนวณไม่ผิดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เงินที่เพิ่มเข้ามา ห้าร้อย นั่นน่ะ ก็ไม่สามารถกดได้เช่นกันนะครับ ก็ให้รูดซื้อสินค้านะครับผม เพราะว่าเขาจะเป็นการควบคุมสินค้าบางอย่างที่เขาห้ามจำหน่าย อย่างเช่นสุราอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่สามารถรูดซื้อได้นะครับ ก็คือแบบอยากให้ชาวบ้านน่ะรูดซื้ออาหารข้าวสารอาหารแห้งมาม่าปลากระป๋องไข่อะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ว่ากันไปเนาะ แต่สำคัญนะครับผม มีเงินสดนะครับผมที่สามารถกดได้ สาม รายการนะครับ จะไปมีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม แต่สิ่งแรกที่ผมอยากจะขอให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูนะครับผมว่าไม่ควรทำแบบนี้นะครับ อ่ะ ดูนะครับ อันนี้คือสภาพตู้ เอ ที เอ็ม นะครับผม อย่าหาทำนะครับผม แบบเนี้ยไม่น่ารักเลยนะครับผม บางคนนะครับ ส่งรูปมาให้ผมเนี่ย ผมไม่รู้ว่ามันเป็นรูปเกิดจากเหตุการณ์อะไร มันจริงหรือเปล่านะครับ เขาก็ส่งรูปมาให้ผมบอกว่า เงินไม่เข้าไม่มีเงินกิน ก็เลยทุบ บางคนก็บอกว่า ระบบล่มกดเงินไม่ได้ ก็เลยทุบ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงไม่รู้นะครับ แต่ข่าวไหนก็ช่างครับ แต่ที่แน่ๆตู้เนี้ยโดนทุบนะครับผม โดนทุบจากอะไรไม่รู้ ไม่รู้ว่าสาเหตุอะไรนะครับ ที่สำคัญอย่าหาทำนะครับ อย่าไปทำนะครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ ให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับผม ติดต่อเจ้าหน้าที่กรุงไทยทุกสาขานะครับผม ไม่ก็โทรไปสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ที่ผมให้ไปอ่ะ ศูนย์สอง อะไรนั่นน่ะ สามสี่ห้า อะไรนั่นน่ะ โทรไปถาม โทรไปสอบถามเขานะครับผม เบอร์ติดข้างตู้ธนาคารกรุงไทยให้ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เขามีบอกนะครับผม แต่ทำแบบเนี้ยมันไม่สมควรทำนะครับ เพราะว่าไม่สมควรเพราะอะไรรู้ไหม หนึ่ง มันเป็นความผิดถูกนะครับ แบบเนี้ยผิดกฎหมายนะ เขาแจ้งความเราได้นะครับ เราไม่มีเงินประกัน ไม่มีเงินจ่ายค่าเสียหายเขา เราติดคุกนะครับ บอกไว้ก่อนติดคุกนะ ถ้าเราติดคุกแล้วลูกหลานเราอยู่ยังไงนะครับ อย่าใจร้อน อย่าอารมณ์ร้อนนะครับผม อันนี้ผมเอามาเตือนเลยนะครับผม อ่ะ ไม่พูดเยอะละ แต่ขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าหาทำแบบนี้นะครับ ฝากเตือนกันไปด้วยนะครับ อ่าก่อนจะเข้าเรื่องนะครับผมขอถามก่อนนะครับตอนเนี้ยคุณเป็นบัตรคนจน รายเก่าหรือรายใหม่คุณมีบัตรแล้วหรือยังคนที่เข้ามารับชมรับฟังเนี่ย ถ้ามีบอกว่ามีนะครับผม แล้วคำถามต่อไปก็คือมันดีหรือไม่ดีหรือไม่ดีนะครับผมถ้าดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะครับผมแล้วคำถามที่สามก็คืออยากให้เพิ่มมาตรการอะไรในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็เม้นบอกมาได้เลยนะครับผมใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคอมเมนต์จะถูกอ่านโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับผมเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะโดนจับจ้องอยู่นะครับไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือเปล่านะครับผมเพราะว่ามีคนเตือนมานะครับผมบอกว่าเอ้ยอย่าลงข่าวมั่วซั่วนะครับผมไม่เคยลงข่าวมั่วซั่วเลยนะครับผมพูดเลย ข่าวทุกข่าวผมได้มาจากข่าวสำนักใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็เอามาสรุปเองเอามาดูเองเอามาวิเคราะห์เองนะครับ ก็ฝากไว้นะครับแสดงว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐคอยดูแลผมอยู่นะครับผมเพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาก็คอยสอดส่องนะดูว่าเป็นข่าวจริงไหมเป็นข่าวบิดเบือนไหมเป็นข่าวปลอมหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งผมโดนข่าวบิดเบือนไปอันนั้นผมต้องยอมรับว่าผิดพลาดนะครับต้องขออภัยนะครับผมเพราะว่าตอนนั้นน่ะเผลอไปเอาข่าวจากเว็บที่ไม่เป็นทางการมาแล้วก็มาบอกให้นะครับก็เลยมีการปรับปรุงแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็ต่อมาเนี่ย เขาก็มีการมาดูคอมเมนต์แสดงว่าคอมเมนต์ทุกเมนต์ที่ประชาชนเม้นต์เนี่ยเขารับรู้เขาเห็นนะครับผมก็อยากให้พ่อพี่น้องนะครับอยากได้อะไรอยากเพิ่มมาตรการอะไรก็ช่วยเม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะมาดูดีกว่านะครับว่าเดือนตุลาน่ะจะกดเงินสดอะไรได้บ้างนะครับผมหลักๆแล้วนะครับผมจะมีอยู่สามรายการนะครับผมก็คือเงินสดของผู้พิการนะครับผมอ้าวงงอะสิครับ บัตรคนจนมีเงินผู้พิการเข้ามาสองร้อยได้ยังไงนะครับผมก็คือผู้พิการเนี่ยเขาเริ่มเดือนตุลานะครับผมเขาปรับจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทนะครับอีกสองร้อยบาทจะโอนเข้าบัตรคนจนนะครับผมก็คือผู้พิการคนที่ถือบัตรคนจนเนี่ยก็สามารถไปกดเงินสดได้เลยนะครับผมสองร้อยบาทสามารถกดออกมาได้เลยนะครับแต่ยังไม่มีวันที่ชัดเจนว่าวันที่ไหนนะครับผมก็รอต่อไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะหามาให้นะครับอีกทีนึงนะครับผมแต่เงินแปดร้อยนั้นใครรับเงินเข้าบัญชีหรือว่า อบต.หรือว่าอะไรก็ดีนะครับก็สามารถกดได้ต่างหากเลยนะครับผมส่วนตัวนะครับผมเพราะว่าจะเข้าทุกวันที่สิบของทุกเดือนอยู่แล้วนะครับผมเงินส่วนนั้นนะครับของผู้พิการนะแปดร้อยบาทนะจะเข้าทุกเดือนอยู่แล้วของวันที่สิบนะครับก็สามารถกดได้เลยนะครับใครรับที่อบต.ก็ไปรับที่อบต.นะครับผมแล้วก็ส่วนสองร้อยที่เขาเพิ่มให้มาเนี่ยมันจะเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังไม่รู้ว่าวันที่ไหนชัดเจนนะครับถ้ารู้แล้วเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็รายการที่สองนะครับผมเงินค่าน้ำประปานะครับผมไม่เกินคนละหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ไฟ ใช้น้ำประปาตามเกณฑ์นะครับผมสำรองจ่ายไปก่อนแล้วเดือนหน้าจะเข้ามาให้นะครับทุกวันที่สิบแปดของเดือนนะครับผมเข้ามานะครับผมตามจำนวนจริงที่เราใช้ไปนะครับสามารถกดมาเป็นเงินสดได้นะครับเงินส่วนนี้นะครับผมแล้วก็รายการที่สามนะครับเงินค่าไฟฟ้าไม่เกินคนละสองร้อยสามสิบบาทนะครับผมก็สามารถเข้ามา แบบค่าน้ำเลยนะครับก็จะเข้าของวันที่สิบแปดทุกเดือนนะครับผมสามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับสำหรับคนที่ใช้น้ำใช้ประปา ตามเกณฑ์นะครับใช้น้ำใช้ไฟตามเกณฑ์นะครับก็จะได้รับโอนเข้ามาทุกเดือนนะครับผมแต่ให้สำรองจ่ายไปก่อนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คำถามถามมาเยอะมากนะครับคนที่มีบัตรอยู่แล้วต้องไปลงทะเบียนหรือไม่นะครับผมเนื่องจากเมื่อเช้าผมได้ลงคลิปไปหนึ่งคลิปนะครับเกี่ยวกับการทำบัตรคนจนนะครับผมลงทะเบียนบัตรคนจนอาจจะเร็วกว่าเดิมนะครับผมอาจจะเร็วกว่าที่คิดนะครับเพราะว่าอาจจะไม่ถึงต้นปีหกสี่นะเท่าที่ผมดูจากที่ประชุมนะครับผมที่เขาวิเคราะห์กันน่ะเพราะว่าอนุมัติงบอนุมัติอะไรช่วยเหลือประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะครับอาจจะมีการลงทะเบียนเร็วขึ้นนะครับอันนี้ผมบอกไว้เลยว่าคนที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับต้องลงใหม่หรือไม่ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องลงใหม่นะเขาน่าใช้ระบบคัดออกนะครับผมดูว่ารายได้ใครเกินเกณฑ์ก็ตัดออกไปเลยอย่างเงี้ยถ้าลงใหม่หมดเนี่ยมันก็ใช้งบประมาณเยอะนะครับผมแล้วก็อาจจะเปิดรับคนที่ไม่มีบัตรนะครับเข้ามาลงทะเบียนนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็ติดตามเอาไว้เลยนะครับผมใครที่รับรับชมข่าว สามทีวี ครั้งแรกก็กดติดตามมาเลยจะได้ไม่พลาดสิทธิโอกาสต่างๆครับเพราะว่าเรานำเสนอสิทธิที่รัฐบาลช่วยประชาชนนะครับเพื่อไม่เป็นการพลาดต่อตัวท่านเองนะครับผมก็ติดตามเอาไว้นะครับผม อ่ะ ที่สำคัญนะครับขอเตือนภัยนะครับผมผมก็จะพยายามเตือนทุกคลิปนะ จำไว้เลยนะครับ ไลน์ แอด ไลน์ Account ไลน์ Social อะไรต่างๆเนี่ยของธนาคารทุกธนาคารน่ะจะไม่มีการมาทักลวงขอข้อมูลอย่างเช่นขอบัญชี เลขบัตรประชาชนทะเบียนบ้านเบอร์โทรรหัส โอ ที พี รหัสบัตรประชาชนหน้าหลังเนี่ยอย่าไปให้นะครับธนาคารทุกธนาคารไม่มีมาตรการนี้นะครับผมลวงเอาข้อมูลประชาชนไม่มีแน่นอนนะครับผมขอย้ำนะครับไม่ว่าเป็นธกสไทยคู่ฟ้าเขาออกมาเตือนนะครับผมก็ส่วนใหญ่แอปธนาคารพวกนี้เขาจะเอาไว้ เสนอผลิตผลิตภัณฑ์ของเขารายการของเขาว่ามีอะไรบ้างสินเชื่ออะไรบ้างอะไรประมาณนี้นะครับก็ลองเข้าไปเล่นดูแต่ถ้ามีการลวงขอข้อมูลเนี่ยให้บล็อกทิ้งไปเลยนะครับผมเพราะว่าถือว่าเป็นข่าวแอปปลอมของปลอมนะครับอย่าไปเชื่อมัน แล้วก็ที่สำคัญนะครับไอ้พวกเงินกู้พวกอะไรเนี่ยหา ดู YouTube ห้าคลิปได้หนึ่งร้อยบาทเนี่ย จ้างดู YouTube ฟรีอะไรเงี้ยอย่าไปหาทำนะครับผมไอ้พวกเนี้ยโจรทั้งนั้นนะครับผมบอกไว้เลยไม่ชวนเล่นบาคาร่าหรือว่าเล่นแคนดี้นะครับล่าสุดผมเข้าไปนะครับผมชวนเล่นเกมแคนดี้บ้าบอนะครับแล้วต้องหลอกให้คนเติมเงินเข้าไปอีกนะครับอย่าไปหลงเชื่อนะ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ การกู้เงินออนไลน์เนี่ยเตือนนะครับผมหนักมากตอนเนี้ย หลอกเอามัดจำประชาชนคนทั่วไปนะ เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้ก็แล้วกันนะครับในคลิปหน้าแล้วกันว่ามีคนโดนเยอะแค่ไหนนะครับมีคนมาคอมเมนต์เยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องโดนจ่ายค่ามัดจำไปแล้วสามร้อย สองร้อยบ้างแล้วไม่โอนเงินกู้มาให้นะครับอย่างเช่นกู้เนี่ย ห้าพัน ผ่อนเดือนละสองร้อยห้าสิบเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับผมคนบ้าที่ไหนจะมาปล่อยครับมีแต่คนโกงเท่านั้นแหละครับ ไม่หลอกเล่นการพนันก็เนี่ยหลอกเอาค่ามัดจำนะครับจำไว้อย่าไปเชื่อเขา แล้วก็แนะนำว่าถ้าอยากกู้เงินน่ะไปเลยออมสินดีกว่าออมสินกรุงไทยธกสนะครับดูว่าคุณจะกู้มาทำอะไรนะครับถ้าจะกู้มาการเกษตรก็ไปธกส กู้มาเพื่อการการศึกษาก็ไปที่กรุงไทยนะครับลองไปปรึกษาเขาดูว่าเขามีสินเชื่ออะไรบ้างนะครับผมล่าสุดนี่ออมสินรอบสองนี่จะมีกู้ ห้าหมื่น มั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะกู้ ห้าหมื่น นี่ทำสู้โควิดนะครับ ก็ลองดูนะครับไปติดต่อดูว่าตัวเองเหมาะกับสินเชื่อแบบไหนนะครับผม และที่สำคัญนะครับใครที่ลืมรหัส เอ ที เอ็ม รหัสบัตรคนจนตัวเองนะครับถ้ามีเงินสดเข้าแล้วกดเงินสดไม่ได้เนี่ยแนะนำว่าให้เปลี่ยนรหัสด้วยตัวเองก็ได้นะครับผมโดยการสอดบัตรเข้าไปแล้วก็กรอกเลขเท่าที่เราจำได้นะครับให้มันครบหกตัวนะครับ หรือใส่ตองหนึ่งให้ครบหกตัวก็ได้จากนั้นกดเลือกลืมรหัสคู่บัตรนะครับผมแล้วก็กดตรวจสอบเบอร์โทรถ้ายังมีเบอร์โทรของเราที่เราเรายังใช้อยู่ก็กดยืนยันนะครับ จากนั้นตั้งรหัสผ่านบัตรใหม่นะครับผมสองครั้งแล้วก็กดยืนยันนะครับผมมันจะมีให้กดหมายเลข โอ ที พี นะครับผมก็หมายเลข โอ ที พี จะเข้าเบอร์เราเราก็มากรอกยืนยันนะครับแล้วกดยืนยันไปนะครับขอย้ำว่าเฉพาะเบอร์โทรศัพท์ที่เคยลงทะเบียนกับบัญชีนี้เท่านั้นนะครับผมหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับผมที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือไปหาเจ้าหน้าที่เคาน์เตอร์เลยนะครับผมก็จะมีแบบเด็กหนุ่มๆสาวๆนะครับผมเป็นเจ้าหน้าที่นะครับเขาก็แนะนำดีมากนะครับก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนรหัสควรทำยังไงนะครับผมหรือว่าถ้าเปลี่ยนไม่ได้หรือลืมจริงๆอ่ะไปที่เคาน์เตอร์เข้าไปในธนาคารเลยนะครับบอกว่า ลืมรหัสผ่านบัตร เอ ที เอ็ม อย่างเงี้ยเราก็เอาบัตรประชาชนไปนะครับเขาก็จัดการให้เรานะครับผมที่สำคัญนะครับผมใครมีคำถามหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวข่าวสารจะหยิบยกคอมเมนต์คำถามท่านมาอ่านออกอากาศในคลิปหน้านะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สามทีวี เอาไว้เลยนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดสิทธิของตัวท่านเองนะครับในการรับเงินส่วนต่างๆที่รัฐบาลจะช่วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวกราบลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็กผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ